สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับด้านหลังก็เป็นตาของกรมจเรทหารบกนะครับ เหรียญนี้ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกแบบนี้นะครับมีทั้งหมดหกสิบเอ็ดแบบหกสิบเอ็ดวาระนะครับ ซึ่งทางกองกษาปณ์ไม่ได้ออกเหรียญลักษณะนี้มาเป็นเวลาเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ ในชั้นหลังในช่วงรัชกาลที่สิบนี้ออกเป็นเหรียญยี่สิบบาทนะครับเป็นเหรียญที่นี้ราคายี่สิบบาทโลหะสีขาวนะครับ จึงให้ขออภัยครับจึงขอเชิญชวนเพื่อนสมาชิกนะครับหาเหรียญเหล่านี้มาเก็บสะสมกันนะครับ ราคาก็ช่วงนี้ก็ยังพอเก็บได้นะครับยังไม่สูงมากนะครับ ท้ายนี้ก็ขอแจ้งข่าวไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับว่าช่องของผมไม่รับซื้อเหรียญนะครับ ไม่ได้รับซื้อเหรียญมาเชิญชวนเก็บเหรียญมาให้ความรู้เรื่องเหรียญกันมาคุยกันนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากครับ